จากนั้นนะครับวันนี้ต้องบอกว่าการลงพื้นที่ของท่านรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ยังช่วยเติมกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาไฟป่าด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันที่จังหวัดน่านนะครับเน้นย้ำเรื่องของความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่เป็นหลักครับ พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่จังหวัดน่านตรวจติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันพื้นที่ป่าอนุรักษ์อุทยานแห่งชาติขุนน่านจังหวัดน่านโดยมีนายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมคณะตรวจติดตามสถานการณ์ไฟป่าณอุทยานแห่งชาติขุนน่านจังหวัดน่านครับ
โดยพลตำรวจเอกพัชรวาทได้กล่าวแสดงความเสียใจกับครอบครัวของนายพันศักดิ์ใจมงคลเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติขุนน่านจังหวัดน่านที่ได้เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งได้มีการมอบหมายให้อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชไปร่วมเคารพศพและแสดงความเสียใจพร้อมมอบเงินช่วยเหลือกับครอบครัวผู้เสียชีวิตและเน้นย้ำถึงการปฏิบัติงานในพื้นที่ป่าว่าเป็นงานที่ยากลำบากและอันตรายเจ้าหน้าที่ทุกคนจะต้องปฏิบัติงานด้วยความระมัดระวังและต้องคำนึงถึงสุขภาพและความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่เป็นหลักและขอให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชดูแลสวัสดิภาพสวัสดิการของทางเจ้าหน้าที่ผู้ที่ปฏิบัติงานครบทุกคนให้รอบด้านค่ะ
ครับเรื่องของการเข้าไปดับไฟป่าไม่ใช่แค่ว่าเราแบกน้ำแบกอุปกรณ์เข้า